ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนฟาร์ม Alva นะครับ หรือว่าฟาร์มวัดนั่นเอง ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับของ unique ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ scarab รวมถึงวิธีการลง แล้วก็วิธี roll map ตามด้วยอย่างสุดท้ายก็คือวิธีการ scry map นะครับ ก็คือย้ายการ์ดมาที่ Jungle Valley โอเคเรามาดูกันที่อย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะครับ scarab ที่เราต้องใช้นะครับก็คือ Incursion Scarab of Champion นะครับ เพื่อเพิ่ม pack size มอนในวัดใช้ทั้งหมด สอง อัน อย่างต่อมาจะเป็น Scarab Beyond นะครับ Invasion เวลาเราฆ่ามอน rare หรือว่ามอน unique มันจะ spawn มอน Beyond ออกมา ซึ่งมันจะไป combo กับ node Atlas ที่เราอัพนะครับ เวลาเราฆ่ามอน Beyond จะมีโอกาส drop Basic Currency สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้ที่เราใช้ แล้วก็อันที่ สาม จะเป็น Domination นะครับ of Evolution ก็คือมันจะทำให้ map เรามีชายที่ชื่อว่า Evolving Shrine ชายเนี่ยมันจะทำให้เพิ่ม drop นะครับ ยิ่งเราฆ่ามอนเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่ง drop เยอะเท่านั้น ส่วนอันที่ สี่ Scarab of Wisp นะครับ จะทำให้มอนใน map เราเนี่ยถูก empower ด้วย Wisp ซึ่งมันจะทำให้มอนโหดขึ้น แต่ว่าของก็จะ drop ดีขึ้น ประมาณนี้ ส่วน map ที่เราจะใช้ในการฟาร์มนะก็คือ Jungle Valley เหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือก Jungle Valley ก็เพราะว่าแบบเนี้ยมันจะไม่มีเสา Eater ที่เกี่ยวกับ Boss Modify เลย มันจะเป็นเสาที่เกี่ยวกับ monster ใน map อย่างเดียว ซึ่งเสาที่เกี่ยวกับ monster ก็คือเสาพวก Rarity Quantity แล้วก็ Basic Duplicate นะที่เราต้องการ สาม อย่าง ซึ่งมันดีมากๆ เราก็เลยฟาร์มแบบนี้กัน ส่วนวิธีการ roll นะ ผมจะ roll ให้ได้ Currency มากกว่า ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เราก็ roll roll มาเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอนะครับ เสร็จแล้วพอเรา roll ได้ ร้อยสี่สิบ ขึ้นปุ๊บนะครับ พอได้ ร้อยสี่สิบ แล้วใช่ไหมมันเอ่อ mod ใน map เราเนี่ยมันจะยังว่างอยู่ให้เรายัด Exalt เข้าไป แบบนี้ เหตุผลที่เรายัด Exalt ก็เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม pack size มอนให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะมีได้ทั้งหมด หก mod ใน map ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ยัดตะปูนะครับ ตะปูแนะนำว่าผมจะยัดเป็นตะปูธรรมดา ไม่ค่อยยัดตะปู Alvarite เท่าไหร่ ปู currency เพราะว่ามันค่อนข้างแพง เว้นแต่ว่าเราจะ roll map ได้ currency เปอร์เซ็นต์แบบเยอะมากจริงๆ ผมถึงจะยัด เพราะว่าเห็นไหมเราต้องใช้ สี่ อัน ตอนนี้มัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ละ ถือว่าประมาณแบบแพงมากประมาณสอง ดี วาย สอง ดี วาย กว่าๆผมก็เลยใช้ตะปูธรรมดาแทน เราก็ยัดเข้าไป เสร็จแล้วก็ยัด Delirium Orb นะครับหนึ่งอัน Delirium Orb ก็ยัดเป็น Currency เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยนะ ก่อนลงนะครับก็คือเราจะเลือกเป็น Domination มันจะเพิ่มชายใน map เยอะขึ้น เดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูกันโอเคเราจะใช้แชมเปี้ยนสองอันนะอย่าลืมแล้วก็ Invasion with Evolution ตามนี้ แล้วเราก็เข้าไปลงได้เลย เรามาดูในส่วนของของ Unique นะครับที่ใช้ในการฟาร์ม Alva Strat นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมีหมวก ซึ่งถ้าเราไม่มีหมวกเนี่ยผมไม่แนะนำให้ฟาร์ม ยังไงเราก็ต้องใส่หมวกนี้ เพราะว่ามันจะเพิ่มระยะเวลาของ buff ชายเรานานขึ้น แล้วก็เอฟเฟกของชายก็คือทำให้ชายมันดีขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างต่อมาก็จะเป็น Rune Graph ให้เราไปซื้อมาได้เลยนะ เราก็มายัดใน Mastery ที่เราไม่ได้ใช้ ตรงไหนก็ได้นะ ตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งได้หมดเลย ส่วนผมจะยัดตรงนี้ ซึ่งไอ้ Rune Graph เนี่ยมันจะทำให้ buff เราหมดช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันดีมากๆ ก็แนะนำว่าให้ไปหาซื้อมาใส่ ก่อนที่เราจะไปฟาร์มเอาว่า แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้อย แต่ว่าสร้อยเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นละ ยังไงผมก็เคลียร์ทันสี่วัดพอดี สร้อยจะทำให้ buff เราอยู่นานขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะใส่หรือไม่ใส่ ก็ไปเลือกกันเอาเองได้เลย ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน map กัน ส่วนมอนใน map เนี่ยจะค่อนข้างโหดนิดนึงนะ แล้วก็สเปคคอมก็ต้องแรงด้วยเพราะว่ามอนมัน spawn เยอะมากๆเนี่ย drop มาละบอร์โด อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เปอร์เซ็นต์มัน drop เยอะเฉย ส่วนเสาเนี่ย แนะนำให้ให้กดเสาพวก rarity quantity เป็นหลักนะครับ เวลามันโผล่ขึ้นมา ชายพวกนี้อย่าเพิ่งไปเก็บ ให้เราเก็บหลังจากที่เราเคลียร์มอนใน map ครบหมดแล้ว เก็บแล้วก็กดเสาอีเตอร์ครบหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าวัด incursion ใน Alva ได้เลย เดี๋ยวรอดูผมลง ผมก็จะเคลียร์มอนพวกนี้ไปเรื่อยๆ เคลียร์ไปก่อนเพื่อให้เสาอีเตอร์มัน spawn ขึ้นมาเห็นไหม มันจะมีเสา rarity เนี่ยเราก็กดไปเลย กดเพื่อเอา rarity เพิ่ม อ่ะมี rarity กดอีก เคลียร์ให้หมดก่อน แล้วเราก็ดูได้ว่าวัด แต่ละที่มันอยู่ตรงไหนบ้างใน map มันจะมีทั้งหมดสี่วัด เพื่อที่เราจะได้ทำเวลาให้ทันก่อนที่ buff มันจะหมด buff ชายนะ ผมก็จะเคลียร์พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วก็ไปเคลียร์บอส เคลียร์บอสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ ออกไปเก็บชาย ซึ่งมันจะมีชายที่ผมบอกก็คือ evolution ชาย ชายหลักของการฟาร์มก็คือชายอันนั้น พอเราพอหลังจากที่เราเก็บ evolution ชายปุ๊บมาให้เราเข้าวัด Alva ทันที แล้วก็รีบเคลียร์ให้หมด ให้ครบสี่วัด แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วสำหรับฟาร์มฟาร์ม strat นี้ไม่ยาก โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนว่า Alva อยู่ตรงไหนบ้าง มีตรงนี้แล้วหนึ่ง อันนี้สอง ยิ่งอยู่ติดกันยิ่งดีมันจะได้ไม่เดินไกล อันนี้สาม แล้วก็หาด้วยนะว่าชาย evolution อยู่ไหน นี่ ไอชาย evolution มันจะหน้าตาอย่างนี้ เราอย่าเพิ่งเก็บนะครับ เพราะว่าเราจะดูให้ชัวร์ก่อนว่าตำแหน่งวัดอยู่ไหนบ้าง ถ้าเราชัวร์แล้วเราก็ไล่เก็บชายทั้งหมด ไล่เก็บชายพวกนี้ให้หมดเลย มันจะได้ buff ให้ตัวเราเก่งขึ้น เสร็จแล้วเราค่อยเก็บ evolution ชายทีหลัง อ่าพอเราเก็บปุ๊บเราก็ไปลงวัดทันที แล้วก็เราก็เคลียร์ map ให้หมดนะครับ มันมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เราก็เคลียร์ไป พยายามดูให้ดีว่ามอนหมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วก็ออก โอเคมอนหมดแล้วไหมเราก็ออก แล้วเราก็รีบไปวัดอื่นต่อเลย พยายามเคลียร์ไป มอนมันจะ spawn เรื่อยๆนะ จะ spawn อยู่ที่เดิมตลอด เราก็เคลียร์ให้หมดก่อน แล้วค่อยไปโซนอื่น ถ้ามั่นใจว่าหมดแล้ว ออกทันที ก็ไปเคลียร์ต่อไปเรื่อยๆ แม้ระยะเวลาชายของเราจะอยู่ด้านบน เราก็คอยดูได้ว่ามันเหลือกี่วินาที ข้อเสียของการฟาร์มแบบนี้ก็คือ lag มากๆ เราก็ต้องการ build ที่เคลียร์ไวๆ เคลียร์ได้ทั่ว map เช่น build เนี่ยที่ผมเล่นอยู่ก็คือ Kinetic Blast Instack ถ้าบิวอื่นที่ไม่ใช่บิวนี้ผมค่อนข้างไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะมันเคลียร์ช้า จะมีอีกบิวหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ Blade Vortex อันนั้นก็ฟาร์มได้เหมือนกัน แล้วก็บิวที่วิ่งแล้วเป็นดาวกระจายออกมา แต่ไม่รู้ว่าชื่อบิวอะไร อันนั้นก็ฟาร์มได้ครับ ต้องลองไปหากันดู หลักๆก็มีประมาณนี้ครับไม่ยาก เคลียร์มอนวัด เรื่อยๆ นะครับ มันก็จะมานี้เราก็ไล่เช็คของที่ drop ได้เลย หลังจากที่เราเคลียร์ครบสี่วัดแล้ว มันก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของ กำไรต่อ map นะครับของการฟาร์ม Alva นะครับจะตกอยู่ที่ประมาณสาม ดี วาย ต่อ map ซึ่งไม่รวม Big Drop นะ Big Drop นี่ก็จะมีพวกกระจก พวก Hinekora's Lock เข็มขัด Mageblood อะไรพวกนี้ ซึ่งถ้า drop นั้นก็ถือว่าโชคดี เพราะว่า mirror ตอนนี้ก็ประมาณ พันหนึ่งร้อย ดี วาย ล็อกประมาณ ร้อยสิบ ดี วาย แล้วก็เข็มขัด Mageblood ประมาณ สองร้อยสามสิบ ดี วาย ซึ่งอยู่ที่ดวงนะ เห็นบางคนฟาร์มไม่ถึงร้อย map ก็ได้กระจกแล้วก็มี โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ ย้ายการ์ดมา map ที่เราต้องการจะฟาร์มนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะเอาการ์ดจากบาซิลิก้านะ เพราะว่า มันมีการ์ดแพงอยู่สามใบ ผมจะย้ายมา ที่ map Jungle Valley วิธีการก็คือให้เราสแปมลง map บาซิลิก้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอ Nameless Seer ก็แค่เข้าไปตีมอนใน map ไม่ต้องตีบอสนะ ตีมอนใน map ให้เสร็จ ลงรัวๆจนกว่าจะเจอแล้วแต่ดวง บางทีก็เจอไวบางทีก็เจอช้า พอเราเจอปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือก Scry Map เราก็เลือก Scry Map เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ Jungle Valley ตอนนี้ก็เท่ากับเราย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ ข้อดีของการฟาร์ม Alva นะครับ ก็คือเราจะได้ลุ้นพวก mirror พวก Hinekora's Lock อะไรพวกนี้ แล้วก็พวกของ unique ที่มันแพงๆอ่ะ เช่น เข็มขัด Mageblood อะไรพวกนี้เป็นต้น ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้ครับทั้งหมด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด follow กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บิวไว้ด้านล่าง รวมถึงของที่ใส่สำหรับการฟาร์ม Alva ด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ